วันนี้ได้ยินว่า <coughs> คุณ แม่ของ เฮียตุ้มเฮียอ๋อ จะ ได้ยินว่าสิ้นแล้วนะแล้วก็ วันนี้ก็จะเป็นวันรดน้ำศพ พูดถึงตระกูลนี้ เรียกว่าตระกูลชัยเอีย เท่าที่ได้ยินเฮียตุ้มพูดรู้สึกว่าจะได้เคย อุปถัมภ์ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่น นะ ตั้งแต่สมัยกง แล้วก็ได้มา อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์หลายต่อหลายวัด จนกระทั่งตกทอดมาถึงรุ่นหลาน เฮียตุ้มเฮียอ๋อนี่ถือเป็นรุ่นหลาน นี่ก็เรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชูทั่วไปหมดเลย <coughs> วัดวา โดยเฉพาะวัดหลวงตา ได้อุปถัมภ์ มากมายหลายแง่ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครทราบ สำหรับวัดของหลวงตานี่เรียกว่าปิดทองหลังพระทีเดียวเลยล่ะ ไม่มีใครทราบเลย ได้เป็นกำลังช่วยเหลือด้านนั้นด้านนี้มีอะไรกับพระก็เอ่ยปากเอ่ยปาก วิ่ง เต้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ถือว่าเป็นตระกูลที่ เรียกว่าทำมา หากิน ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งศาสนา ถือว่า เอา เงินทองเข้ามาค้ำชูศาสนานี่มากทีเดียว นั่นแหละ ยังจะได้มีโอกาสได้ดูความเป็นมาอยู่ ในแง่ตั้งแต่ กงมานี่ ได้ทำหน้าที่นี้กับหลวงปู่มั่น ซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดา <coughs> ในครั้งพุทธกาลนี่ก็จะมีละจะมีตระกูลที่เป็นเศรษฐี เป็นผู้ที่อุปถัมภ์พุทธศาสนามา ตั้งแต่กษัตริย์นี่ทำให้ พุทธศาสนานี่กระจายไปกว้างขวางเลย พอกษัตริย์ยอมรับ นับถือมาปุ๊บ แคว้นนั้นทั้งแคว้นก็ไปหมด เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องเล็ก ในการที่ประกาศธรรมผู้เป็นกษัตริย์ก็เป็นผู้ค้ำชู ค้ำชูในแง่ของพระเดช ในแง่ของสิ่งที่จะเกื้อหนุนลงในรายละเอียด ซึ่ง ฐานะนี้รู้สึกเศรษฐีจะเข้านอกออกในจะไปมากับวัดกับวาต่างๆกับพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ถนัดถนี เพราะฉะนั้นจึงได้ทราบความจำเป็น เศรษฐีก็มีทั้งฝ่ายอุบาสกอุบาสิกา ก็มีทั้งสอง จะเป็นผู้ที่จะคอยสังเกตสังการให้ความช่วยเหลือ พระในข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนานาตลอดถึงความจำเป็นที่จะต้องก่อสร้างหรือบูรณะอะไรก็ตามนี่ก็จะมีเรียกว่าคู่พุทธศาสนามาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ถ้าสมัยนี้ก็ จัดว่าครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวหนึ่ง เดี๋ยวได้มีโอกาสช่วยเหลือหลายแง่ทีเดียว <coughs> จนกระทั่งมาถึงเรื่อง สถานีวิทยุ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากสถานีวิทยุขององค์หลวงตา ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับสถานีวิทยุเหล่านี้แหละ ทั้งสถานีวิทยุทั้งโทรทัศน์ดาวเทียม การที่จะตั้งอยู่ได้ก็ต้องมีมูลนิธิซึ่งเป็น นิติบุคคล ที่ได้รับการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะต้องมีอันนี้แหละที่มีหน้าที่ในการดูแลการจัดการ ในช่วงที่ เฮียตุ้มมาเป็นผอ. ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ถือว่า วิกฤตพอสมควร ไม่ง่ายเลย เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อกับการที่จะต้องลงทะเบียน จดทะเบียนสถานีวิทยุของเราเพื่อให้ได้รับใบอนุญาต ถ้าไม่ได้ พี่น้องสองท่านนี้ เข้ามาช่วยเหลือก็รู้สึกจะยาก เพราะเสาแต่ละเสาที่จะตั้งขึ้นมาได้ต้องมีวิศวะรับรอง ทางฝ่ายเฮียอ๋อก็จบทางด้านวิศวะจบวิศวะทั้งคู่นั่นแหละ <coughs> แล้วก็มีเพื่อนมีฝูง ที่สามารถที่จะช่วยเป็นผู้รับรอง ในเสาทั้งหมดทั้งสิ้นทั่วประเทศ เรียกว่าก็เกิดมาจากอันนี้แหละ เมื่อเสา ได้รับรองโดยวิศวกร ถ้าเป็นเสาที่อยู่บนตึกบนอาคารทางกรุงเทพวิศวกรก็ต้องสูงขึ้นไปอีก นี่เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะต้องเข้าไป ทำแบบ มาศึกษาแล้วก็รับรอง เรียกว่าต้องเห็นคุณของ งานนี้โดยเฉพาะไปหาวิศวกรที่ไหนก็ช่างมีทั่วประเทศไทยเขาก็ไม่มารับรองให้หรอก ต้องเป็นผู้ที่เคารพเทิดทูนในธรรม ของวงกรรมฐานอย่างแท้จริง นี่แหละนี่ก็เห็นชัดเจนเลยเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะไปขอร้องใครได้ไม่มีการว่าจ้างแม้แต่บาทเดียวทำถวายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ จนกระทั่งเสาแต่ละเสานี่ก็เป็นเสาที่ถูกต้องได้รับการรับรองผ่าน อะไรองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเขาก็จะเป็นผู้ดูแบบดูอะไรแล้วก็ ผ่าน แล้วก็จะเอาหลักฐานเหล่านี้แหละไปยื่นในการที่จะจดทะเบียนต่อไป ซึ่งในเรื่องนี้ก็ยังมีความยากในเรื่องของเครื่องอีก นี่การที่จะได้เครื่องที่ถูกต้องเนี่ยปรากฏว่าเครื่องของเราเนี่ย เป็นเครื่องที่ ก็ยังไม่มีใครได้รับอนุญาตมาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่สร้างมาก็เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องทั้งนั้น ก็ต้องมา แสดงตนให้ถูก ภายในเวลานั้นเวลานี้ เพื่อสิ่งที่ไม่เคยถูกมาก่อนก็จะได้รับการรับรองให้ผ่านไป แล้วก็เครื่องทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องมีการเอาไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้ได้สเปคหรือให้ได้คุณภาพที่เป็นไปตามมาตรฐานทางเทคนิค อันนี้ก็ทำให้ได้ ความเข้าอกเข้าใจความกล้าได้กล้าเสียกล้าลุย นี่ก็จะต้องถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาไม่จบไม่สิ้นเลย อันนี้นี่เรียกว่าทำงานด้วยกันคู่กันมานี่ ถือว่า มีแต่ลื่นว่างั้นเถอะไม่มีติดไม่มีข้องไม่มีขัด ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ถ้าคนทำงานเนี่ยนะ ถ้าไม่เข้าอกเข้าใจเนี่ยมันพร้อมจะติดขัดทุกเรื่องไปเป็นแง่เป็นมุมเป็นอะไรอันนี้ไม่มีจริงๆไม่มีก็ต้องบอกว่าไม่มี แต่เราก็ทำการทำงาน ในเรื่องเหล่านี้มาก็เห็นผู้เห็นคนมามาก อะไรที่ไม่พอจะติดก็ติดอะไรที่ มันไม่สมควรจะติดเลยก็ติดได้ง่ายๆเลยสำหรับคนที่มันมีอุปนิสัยที่มันจะขัดจะข้องว่างั้นแต่จะเป็นปัญหา จะเป็นอุปสรรคในการงานแต่สำหรับนี้ไม่มีจริงๆไม่มีก็ต้องว่าไม่มีไม่ได้ไปยกยอกัน นั่นแหละ ลื่น สะดวก เพราะฉะนั้นจึงได้รับการจดทะเบียนหมด นี่ผู้ที่เข้ามาดูแลในช่วงเวลานี้ต่อไปนี้นี่พูดตรงๆก็คือง่ายไม่ได้ยากอะไรเลย นี่ไม่ได้ยากเลยเขาไม่ได้เห็นเลยว่าการที่ต่อสู้มาก็คือช่วงนั้นก็ช่วงหนึ่งช่วงก่อนหน้านั้นก็ช่วงหนึ่งมีความยากมาเป็นลำดับ มาถึงจุดนี้นี่ยาก ยาก ยากมากทีเดียว นะแต่ก็ได้อาศัยความเข้าอกเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถานีที่กล้าหาญด้วยเป็นช่วงที่ จะต้องมีการ ต่อรอง เขาบอกให้ ทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นเรายังไม่ทำ เรายังไม่ทำไม่มีผู้อำนวยการที่ไหนกล้า แต่แกในกล้า โดยเฉพาะ คุณผอ. อะไร ตุ้ม อันนี้เรียกว่ากล้าหาญนะอย่างยกตัวอย่างสถานีที่สวนแสงธรรมกรุงเทพเนี่ย ถึงขนาดมี ทหารมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมาในเครื่องแบบดูน่ากลัวมากทีเดียว เนี่ยเราต่อรองไว้ก่อนที่จะต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเพื่อที่จะเข้าสู่จุดนั้นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไม่มีใครกล้ามาเป็น แกกล้าได้ขนาดเป็นทำงานทางภาคธุรกิจ เรียกว่าเราก็เอาแกมาสุ่มมาเสี่ยงมากพอสมควร นั่นแหละเพราะนั้นจึงได้เห็นคุณ เป็นได้เห็นคุณเห็นน้ำใจที่แท้จริงเลยว่างั้นเถอะเวลานี้ก็ไม่ได้รับหน้าที่อะไรแล้วล่ะ เนี่ยเพราะว่า ในวงกรรมฐานมันก็มี ความยากลำบากหลายแง่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน โดยเฉพาะ ในเรื่องเหล่านี้แหละมันมีแง่มุมทางด้านนั้นทางด้านนี้ที่ทำให้ลำบากก็ได้ทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่มาแล้วล่ะในช่วงเวลานั้นเวลานี้ก็ได้มีโอกาสได้ผันไปประกอบอาชีพการงานอย่างเต็มที่ไม่มีข้อกังวล อันนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาไม่เคยได้เอามาเล่าให้ฟังสักทีแหละ นั่นแหละ <coughs> เป็นผู้ที่เสียสละจริงๆเมนจิตกาธานองค์หลวงตาเนี่ยอะไรก็จะใคร นี่สองพี่น้องนี่แหละ ไปเที่ยวหามาเอาทั้งเอารถเกตรถไถรถยกรถสารพัดเอามาช่วยเหลือ ให้การงานมันผ่านพ้นไปได้ ให้เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีเนี่ยไม่มีปัญหา ในการทำงานเลยไม่มี อะไรที่จะเป็นประเด็นให้เกิดข้อขัดแย้งไม่มี เพราะว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ทำหวังชื่อหวังเสียงหวังหน้าหวังตามีแต่ความเสียสละถ้าคนทำอะไรหวังหน้าหวังตามันจะยากไปหมดมันจะยุ่งไปหมด ไม่พอยุ่งก็ยุ่งแต่กรณีสองพี่น้องนี้ไม่เป็นอย่างนั้นมีอะไรก็ลื่นลื่นไหล เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยถือโอกาสได้เอาเรื่องราวมา ในส่วนที่ดูแลแม่ หลายปีมาแล้ว นี่ ดูแลแม่เนี่ยก็เป็นครอบครัวที่เป็นตัวอย่าง มีพี่น้องทั้งหมด6 คน มี6 คน แบ่งหน้าที่กัน คนละวันดูคนละวัน คนนี้วันหนึ่งคนนี้วันหนึ่งคนนี้วันหนึ่งทำอย่างนี้มาตลอด แต่สำหรับพี่ใหญ่เนี่ยให้2 วัน <laughs> น้อง พี่ใหญ่เนี่ยให้ดูแลแม่2 วันต้องมาอยู่กับแม่ตลอด นั่นแหละทุกวันลองดิลองเคยได้ยินไหมพวกเรามีพี่มีน้องมีญาติเราเคยได้ยินแบบนี้ไหม สำหรับนี้ได้ยินมาหลายปีแล้ว เขาจะสลับสับเปลี่ยน ถึงวันนี้คนนี้ต้องมาถึงวันนี้คนนี้ต้องมา นี่คือการทำหน้าที่ของลูก ที่พึงกระทำต่อพ่อต่อแม่อันนี้ก็ ทำไม่ได้พูดด้วยการอวดอ้างนะเวลามาเล่าไม่ได้มาพูดอวดอ้างอะไรเลย นั่นแหละแล้วก็ทำอย่างนี้สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด นั่นแหละเพราะฉะนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร นี่คนที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนี่บอกได้เลยพื้นเพเลยมาจากความกตัญญูกตเวที นี่แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่าความกตัญญูกตเวทีนี่แหละเป็นเครื่องหมายของคนดี นี่การที่เราจะบอกว่าคนนั้นดีคนนี้ดีเราไปมองว่าเขาทำบุญเยอะเขาทำอย่างนั้นเยอะเขาทำอย่างนี้เยอะเนี่ยบางทียังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่แต่สำหรับผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีอยู่ในหัวใจ นี่คิดอ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่จะตอบแทนกับผู้ที่มีอุปการะแก่เราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณค้ำชูอย่างนี้ในใจสำนึกอยู่เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเรียกว่าใจมีความกตัญญู มีความกตัญญูแต่ยังไม่สามารถจะตอบแทนได้เพราะยังติดขัดยังอะไรอยู่ก็ตอบแทนด้วยวิธี นั้นวิธีนี้เนี่ยตามที่จะตอบแทนได้เมื่อตอบแทนได้นี่ท่านเรียกว่ากตเวที นี่แหละ เมื่อมีใจที่สำนึกในพระคุณเรียกว่ากตัญญูเมื่อสามารถที่จะตอบแทนได้ แรงกายบ้าง แรงกายบ้างแรงทุนทรัพย์บ้าง สิ่งต่างๆบ้างที่จะเป็นเครื่องที่จะตอบแทนอันนี้เรียกว่ากตเวที นี่ในกรณีนี่ผู้มีพระคุณเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปดูแลอย่างนี้เรียกว่ากตเวทีเรียกว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ บางคนมีแต่ความกตัญญูในใจเฉยๆแต่ไม่ได้กตเวทีเพราะยังติดขัดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่สามารถจะไปมาหาสู่ไม่สามารถจะหาข้าวของเครื่องใช้ได้เพราะยังอะไรเลยยังไม่ทำหน้าที่นี้เลยได้มีแต่ความกตัญญูบางคนไม่มีทั้งสองเลยในใจที่ระลึกถึงผู้มีพระคุณต่อแต่วันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันไม่มีเลย นี่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงต้องสอนให้เราได้มาสำนึกในพระคุณของพ่อของแม่ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นตัวอย่าง สำหรับพ่อเนี่ยท่านไปโปรดพ่อ ทั้งที่เป็นถึงพระมหากษัตริย์มีหน้าที่ภาระมากมายเนี่ยท่านก็คอยหาช่อง จังหวะไหนหนอที่จะเป็นจังหวะที่สะดวกกับ การที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมขั้นสูงขึ้นไปนี่จังหวะที่คิดถึงลูกมากๆอยากจะให้ลูกกลับมาโปรด นี่ส่งคนไปนิมนต์เท่าไหร่ก็ออกบวชหมดส่งทหารไปพอไปฟังเทศน์ปุ๊บออกบวชหมดส่งไปกี่คณะก็ออกบวชหมดว่างั้นเถอะไม่มีใครดึง สามารถเอาลูกกลับมาได้เลยว่างั้นเถอะจนกระทั่งถึงขั้นอะไรมหาอมาตย์นะใช่ไหม มหาอมาตย์ไปปุ๊บก็บวชอีกว่างั้นเป็นพระอรหันต์ด้วยแต่ยังด้วยความเป็นมหาอมาตย์ผู้ซื่อสัตย์ก็ไม่ลืมความ ก็ กราบทูลพระพุทธเจ้าไปเทศพอไปถึงไปเทศโปรดพ่อปุ๊บพ่อสำเร็จโสดาบันเลยมีหลักประกันพื้นฐานแล้ว มีความเคารพในพุทธศาสนาอย่างมั่นคง 100% แล้วไม่แปรเปลี่ยนไม่หมุนเวียนไม่ตกลงไปในที่ต่ำอีกศรัทธาที่มีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นคุณในศาสนาเห็นคุณในธรรมะคำสอนต่างๆไม่มีหวั่นไหวอีกต่อไปนี่คือพ่อของพระพุทธเจ้า จนกระทั่ง ถึงเวลาที่ ช่วงบั้นปลายชีวิตนะเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปพระพุทธเจ้าก็รีบมาโปรดอีกก็สามารถที่จะเทศนา หรือไงหรือเทศสำเร็จเป็นพระอนาคามีตั้งแต่วันแรกๆนะรู้สึกนะถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกเพราะว่ามันมีประวัติที่มาทำหลายแง่ของนิกายนั่นนิกายนี้นี่ท่านก็สำเร็จเป็นพระอนาคามี นั่นแหละนะสำเร็จได้ตั้งแต่ช่วง พระพุทธเจ้ามาโปรดนี่แหละนะไม่ได้รู้สึกจะไม่ใช่ว่าจะบั้นปลายละมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะแต่สามารถที่จะเทศโปรดพ่อให้เป็นถึงขั้นพระอนาคามีได้คือไม่กลับมาเกิดใน มนุษย์และเทวดาจะสำเร็จในชั้นพรหมสำเร็จเข้าสู่นิพพานในชั้นพรหมไปเลยนี่คือเป็นพระอนาคามีคือไม่ย้อนกลับมาเกิด ใน มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติอีกต่อไปนะก็คือเข้าสู่ชั้นพรหมสุทธาวาส5ชั้นอันนี้นี่คือพ่อในฝ่ายแม่นี่ฝ่ายแม่ท่านก็ถึงขนาดที่ขึ้นไปจำพรรษาเลย ไปเทศโปรดซึ่งเป็น อะไรเป็นเทพ เทวาอยู่ในชั้น อะไรนะพ่อชั้นดุสิตเหรอ นะ แล้วก็มาท่านไปเทศอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์คือลงมาฟังเทศอยู่ที่ชั้นนี้ นี่เห็นไหมนี่ท่านก็โปรดแม่นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวทีที่ท่านมีต่อพ่อต่อแม่นี่เรียกว่าเอาหลักประกันทรัพย์สมบัติ หลักประกันให้พ่อให้แม่ให้ได้มีทรัพย์สมบัติในภพภูมิที่ไม่ตกต่ำอีกต่อไปมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นตลอดเลย นี่แหละนี่ก็คือความกตัญญูกตเวทีที่พระพุทธเจ้าท่านเป็นแบบฉบับให้ นอกจากนั้นเราก็ยังเห็นพระสาวกองค์อื่นๆนั่นแหละนี่เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ระลึกถึงข้อนี้นี่เราเอาประวัติของครอบครัว นี้มาเล่าให้ฟังว่าเป็นเศรษฐีทำหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำชูศาสนา วัดวาต่างๆได้อาศัยแทบทั้งนั้นนี่เห็นไหมเมื่อประสบความสำเร็จในที่หน้าที่การงานก็ไม่ทอดทิ้งวัดแม้ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานจะเยอะขนาดไหนก็ช่างก็ไม่ทอดทิ้งพ่อแม่ผู้มีพระคุณของตัว เราก็น่าจะได้เอาเป็นคติตัวอย่างเอากลับเข้ามาสู่ในครอบครัวของเรานะตั้งแต่ครอบครัวนี้จนกระทั่งไล่ไปถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นแม่พิมพ์ใหญ่ที่สุด ผู้เป็นเราก็คือลูกของท่านลูกชาวพุทธก็ขอให้พวกเราได้นำธรรมข้อนี้ไปปฏิบัติในครอบครัวเย่าเรือนในชีวิตของเราจะเป็นผู้ประสบแต่ความสุขความเจริญอย่างแท้จริงไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้ชาติต่อไปก็จะเป็นหลักประกันได้แน่นอนละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา